ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up.
ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ by ครูการ์ตูนกันอีกแล้วนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนเมรี่อิมมาคูเลตคอนแวนต์วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้ประโยชน์ของดิน ซึ่งเราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า ดินมีอยู่ 3 ชนิด นั่นก็คือดินเหนียวดินร่วนและดินทราย วันนี้เราจะมารู้ประโยชน์กันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย การใช้ประโยชน์จากดินเหนียวนะคะ เป็นดินชนิดแรกนะคะ ดินเหนียวเนี่ยเหมาะสำหรับปลูกพืชที่ต้องการน้ำมากนะคะ เด็กๆ และยังสามารถเนี่ยนำมาปั้นเป็นเครื่องใช้ต่างๆได้ เช่น ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผา ใช้ปลูกบัว ใช้ปลูกข้าวนะคะ อันนี้เป็นประโยชน์ของดินเหนียวนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นการใช้ประโยชน์จากดินทรายนะคะ การใช้ประโยชน์จากดินทรายนะคะ ดินทรายเนี่ยใช้ปลูกพืชที่ทนแล้ง หรือปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยนะคะ พืชที่มีความอดทนสูงๆนะคะ และสามารถนำมาใช้เป็นวัตถุผสมสำหรับก่อสร้างได้นะคะ เช่นนำทรายมาผสมปูนซีเมนต์นะคะ ใช้ก่อสร้างบ้านนะคะ ใช้ปลูกพืชจำพวกอ้อย สับปะรดนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถปลูกมะพร้าว ปลูกมันสำปะหลัง และปลูกต้นกระบองเพชรได้อีกด้วยนะคะสำหรับดินทรายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการใช้ประโยชน์จากดินร่วนนะคะ ดินร่วนเนี่ยเป็นดินที่มีซากพืชซากสัตว์อยู่มากนะคะ เป็นดินที่มีฮิวมัสอยู่มาก ดังนั้นดินร่วนเนี่ยจึงเหมาะสมสำหรับใช้ปลูกพืชทั่วๆไปนะคะ เช่น ปลูกพริก ปลูกกุหลาบ ปลูกมะเขือเทศ หรือปลูกผักสวนครัวต่างๆนะคะ ปลูกได้ทุกชนิดเลยนะคะ มะเขือ ต้นไม้ต่างๆนะคะ เด็กๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการใช้ประโยชน์จากดิน วันนี้ครูการ์ตูนก็มีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่จะให้เด็กๆได้ทำที่บ้านนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำดินเหนียวมาปั้นเป็นตุ๊กตาหรือเป็นของเล่นหรือว่าเป็นของใช้อะไรก็ได้ 1 ชิ้นนะคะ ตากให้แห้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาอวดหรือมาโชว์เพื่อนๆ มาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนกันนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะสนุกกับกิจกรรมที่คุณครูให้ทำในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ